ทำไมพวกแกสองคนแล้งน้ำใจขนาดนี้ฮะ เอาเปรียบคนแก่งั้นเหรอ
นี่ป้า สรุปจะเอาหรือเปล่า ถ้าเอาก็จ่ายตังค์สั่งแล้วก็ต้องจ่ายด้วย
ไม่เอาเว้ย ถ้าเอาอะจะเอาเงินที่ไหนจ่ายล่ะ
ถ้าป้าไม่มีตังค์ตั้งแต่แรกเนี่ย ป้าบอกตรงๆยังจะดีสักกว่านะคะทำแบบเนี้ย คนที่เขาช่วยเนี่ยเขาเสียความรู้สึก
จำไว้เลยนะ ว่าฉันจะไม่มาเหยียบร้านพวกแกอีก
โอ้โหอีป้า ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ถือว่าเป็นความกรุณาอย่างสูงที่จะไม่มาเหยียบที่นี่
หนุนน้ำฟ้าลูก ป้าเอาผักมาให้จ้ะ ป้าปลูกเองกับมือเลยนะลูกนะ
ผักสวยจังเลยค่ะ ป้าขายยังไงคะ
อ๋อป้าไม่ได้เอามาขายลูก ป้าเอามาให้หนูเฉยๆ
ป้า ผมว่าเปลี่ยนเป็นเงินสดดีกว่าไหม
ไม่เป็นไรนะลูก ถ้าหนูสองคนไม่รับไว้อะ ป้าแค่อยากจะเอามาแบ่งให้พวกหนูได้กินน่ะ
ไม่เป็นไรค่ะป้า หนูเก็บไว้ก็ได้ค่ะ แล้วป้าอยากจะกินอะไรคะ
ป้าอยู่ตัวคนเดียวลูก กินไม่เยอะหรอก อะไรก็ได้ดูง่ายๆอ่ะ หรือว่าจะเป็นกะเพราสักถุงก็ได้นะลูก
ได้ค่ะ งั้นป้านั่งรอก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูเนี่ยจะไปทำให้
จ้ะ น้ำฟ้า ป้าลืมบอกไป เอาไว้พรุ่งนี้เนี่ย ป้าจะเก็บกระเจี๊ยบหลังบ้านมาฝากหนูอีกนะลูกนะ
ค่ะป้า ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จ้ะ แม่หนูรู้ไหมจ๊ะว่าสองคนผัวเมียเนี่ยใจดีมากเลยนะ ป้าเองก็อยู่ตัวคนเดียวลูกหลานก็ไม่มีอ่ะจะทำอะไรกินก็ลำบากอ่ะมีหนำซ้ำป้ายังแข้งขาไม่ค่อยดีอ่ะ แล้วอีกอย่างนะป้าก็กินผักลวกผักต้มแบบนี้ตลอดนะจ๊ะ
เปลี่ยนมากินที่ร้านแบบนี้บ้างก็ดีจ้ะป้า อีกอย่างนึง ฟ้าก็ทำอาหารอร่อย
นั่นน่ะสิลูก นอกจากอร่อยแล้วน้ำฟ้ายังเป็นคนจิตใจดี ชอบช่วยเหลือคนอื่นด้วยนะลูก
ค่ะ
คุณป้าคะ ได้แล้วค่ะ
หนูน้ำฟ้า ขอบใจมากเลยนะลูก น้ำฟ้าเนี่ยเป็นคนใจดีมีเมตตา ไม่หนำซ้ำยังทำกับข้าวอร่อยอีก
ขอบคุณมากค่ะป้า
ถ้างั้นป้าขอตัวก่อนนะ
จ้า
หนูน้ำฟ้า นี่หนูปิดร้านแล้วเหรอลูก
ยังค่ะ พอดีว่าฟ้ากลับก่อนนะ
<laughs> นี่จ้ะ ผักป้าเก็บมาให้หนูสดๆเมื่อกี้นะลูกจากสวนเลยนะ
ขอบคุณมากนะคะคุณป้า
น้ำฟ้าน้ำฟ้าไม่ต้องหรอกลูก ป้าไม่ได้มาขายป้ามาฝากหนูอ่ะ
คุณป้าคะจะไม่เอาจริงๆเหรอคะหนูเกรงใจจังเลยอ่ะ
อ๋อไม่ต้องเกรงจงเกรงใจหรอกลูกเรามันคนกันเองแท้ๆน่ะป้าแค่อยากเอามาแบ่งปันให้หนูอ่ะ อ่ะว่าแต่ที่ร้านหนูอ่ะพอจะมีข้าวเหลือสักจานไหมจ๊ะ
มีสิคะป้าอยากจะกินอะไรเนี่ยบอกพี่เพชรได้เลยนะคะพี่เพชรเขายังอยู่ที่ร้านค่ะ
มันจะดีเหรอหนู เอาไว้วันหลังป้าจะเก็บผักมาฝากอีกนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะแล้วป้าก็ไม่ต้องเกรงใจนะคะข้าวแค่จานเดียวช่วยๆกันค่ะ
โอ้ยน้ำฟ้าขอบใจมากเลยนะลูกน้ำฟ้านี่ใจดีกับคนแก่อย่างป้าจริงๆเลยนะ
งั้นหนูขอตัวก่อนนะคะรู้สึกร้อนๆยังไงก็ไม่รู้
<laughs> จ้าลูก
ฟ้า เมื่อวานป้าเอากับข้าวเราไปตั้งสองอย่างอ่ะ นี่ ต่อไปนี้ฟ้าไม่ต้องเอาผักแกได้ไหมอ่ะ
เมื่อวานป้าเขาบอกแล้วว่าพี่ว่าจะมาเอาก็ถือว่าช่วยๆกันละกันนะ
แต่เขาเอาผักมาให้เราแค่ไม่กี่กรัมเองนะ
พี่อย่าใจแคบไปหน่อยเลยป้าแก่ก็แก่แล้วนะถ้าไม่ให้เอาผักมาแลกเนี่ยจะให้เขาเอาอะไรมาแลกล่ะ งั้นพี่จัดร้านไปก่อนฉันไปตลาดละกัน
เออ
เพชร วันนี้ ผักมีน้อยลูกป้าเก็บได้แค่นี้น่ะเอาไปก่อนนะ
ไม่เอาอ่ะป้า ป้าเก็บไว้กินเองเหอะ
เฮ้ยเอาไปเถอะลูกป้าอุตส่าห์เก็บมาให้อ่ะป้าไม่เอาตังค์ด้วยนะ
งั้นเดี๋ยวผมจ่ายเงินให้ก็ได้
โอ้เพชรไม่ต้องหรอกลูก เพชรพอจะมีคะน้าหมูกรอบสักถุงไหมจ๊ะ
มี แต่ป้าจะต้องจ่ายเงินด้วยนะ
เออ นี่หนูน้ำฟ้าไม่อยู่เหรอจ๊ะ ถ้าหนูน้ำฟ้าอยู่เขาคงไม่คิดตังค์กับป้าหรอก
ป้า ฟ้าไม่คิดเงิน แต่ผมคิด ป้าจะเอาหรือเปล่า ราดข้าว50เป็นกับข้าว70
พี่เพชร ทำไมพี่ใจแคบจัง ไปพูดกับป้าเขาแบบนั้นได้ไงอะ ป้าเขาอุตส่าห์เอาผักมาให้ไม่เคยคิดตังค์พี่เลยนะ
โอ้ย อย่างนี้เรียกว่าใจแคบเหรอ
เพชรเขาคงรำคาญป้านะจ๊ะที่ป้ามาบ่อยๆอ่ะ เสียดายที่หนูน้ำฟ้าไม่อยู่ ถ้าหนูน้ำฟ้าอยู่ป่านนี้หนูน้ำฟ้าเขาคงช่วยป้าแล้วแหละ
พี่นี่มันนิสัยคนละอย่างกับเมียพี่เลยนะ
เออ ถ้างั้นป้าขอโทรหาน้ำฟ้าดีกว่า ป้าจะได้บอกว่าป้าเอาผักมาให้ที่ร้านอ่ะ
อ่า ป้าจะกินอะไรก็บอกแล้วกันเดี๋ยวผมทำให้แต่อย่าไปโทรบอกฟ้าผมขี้เกียจทะเลาะกับฟ้าอีกอะ นั่งรองนี้แล้วกันเดี๋ยวผมไปทำให้ยังจัดร้านไม่เสร็จประมาณ5 ชั่วโมงนู่นน่ะ
หนูน้ำฟ้าหนูน้ำฟ้าลูก สวัสดีจ้าวันนี้ป้าเก็บผักมาให้หนูนะลูก ป้าปลูกเองกับมือเลยอ่ะป้าให้หนูหมดเลยนะ
วันนี้เยอะจังเลยอะเท่าไหร่คะเดี๋ยวหนูไปหยิบตังค์มาให้
โอ้ยน้ำฟ้า ไม่ต้องหรอกลูก ป้าแค่อยากจะเอาผักมาแบ่งให้พวกหนูกินน่ะ พวกหนูจะได้แข็งแรงสุขภาพดีไงลูก
ป้าคะความจริงเนี่ยคุณป้าไม่ต้องลำบากเลยนะคะเอาไปขายที่ตลาดเนี่ยคุณป้ายังได้กำไรกว่าอีก
โอ้ยจะลำบากอะไรน้ำฟ้า แค่นี้เองลูก
แต่หนูเกรงใจค่ะ
นี่ป้า วันนี้จะมาแลกเมนูอะไรอีกอะเอามาซะเยอะขนาดนี้อะ ดูท่าไม่น่าจะเมนูเดียวละมั้ง
พี่เพชร พูดแบบนั้นกับป้าได้ยังไงป้าเขาอุตส่าห์ให้ผักเราฟรีๆนะ
ฟรีที่ไหนละฟ้ามาทีไรก็มาแลกกับข้าวเราอะแบบนี้เหรอเรียกว่าฟรีอะ
น้ำฟ้า อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะลูก รอบนี้ป้าขอกับข้าวสักสองอย่างได้ไหมจ๊ะ
นั่นไง พูดยังไม่ทันขาดคำเลยอะเป็นแบบที่พี่คิดไหมล่ะฟ้า
พี่เพชร ได้ค่ะป้าวันนี้ป้าอยากจะกินอะไรคะหนูจะได้ไปทำให้
ป้าขอเป็นแกงเขียวหวานแล้วก็คะน้าหมูกรอบนะลูกนะ
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวคุณป้าเนี่ยไปนั่งรอตรงนู้นก่อนนะคะ
จ้าลูก
ฟ้าเดี๋ยวก่อน ฟ้าไปยอมป้าเขาทำไมอะ
ฉันยอมอะไรกันพี่ พี่ก็เห็นอยู่นี่ว่าป้าเอาผักมาให้เราแล้วฉันก็เลยจะไปทำกับข้าวมาตอบแทนป้าแค่นั้นเองอะ
แต่ทุกครั้งที่ป้าเขามาเขาก็มาแลกกับข้าวเราว่ะ
พี่เพชร อะไรที่เราทำแล้วมันไม่เหนือบ่ากว่าแรงเราเนี่ยเราก็ทำทำไปเถอะนาแล้วอีกอย่างเนี่ยป้าเขาก็แก่แล้วด้วยลูกหลานก็ไม่มีพี่ไม่สงสารเขาบ้างหรือไง
ไอ้สงสารมันก็สงสารอยู่ แต่ฟ้าช่วยดูคนให้มันดีๆหน่อยได้ไหมบางทีฟ้าเห็นป้าเขาเป็นแบบนั้นน่ะจิตใจเขาอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะ
ไม่รู้ว่าป้าเขาเป็นแบบไหนแต่ที่ฉันรู้ตอนเนี้ยคือพี่ต้องไปทำความสะอาดแล้วก็ไปล้างจานด้วยจานหมดแล้วแค่นั้นแหละ
ฟ้านะฟ้า ผักต้มอีกแล้วเหรอ กินแต่ผักต้มทุกวันเนี่ยฟ้า
กินกินไปเถอะพี่ของฟรีอ่ะ
ฟรีที่ไหนป้าเขาเอาผักมาแลกกับกับข้าวเราแล้วพี่บอกฟ้าแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าอย่าไปให้เขามาบ่อยเนี่ยเขาก็เลยได้ใจมาทุกวันเลยอ่ะ
ก็ถือว่าเราทำบุญไงมื้อนี้เราก็จะได้อิ่มด้วย
เอาจริงๆนะไปซื้อผักพวกนี้มาดีกว่าอีกและอีกอย่างกินผักทุกวันอ่ะฟ้ามันไม่ดีต่อสุขภาพฟ้ากำลังท้องกำลังไส้ด้วย มีผลไปถึงลูกด้วยนะกินผักทุกวันหน้าฟ้าจะเหมือนเต่าอยู่แล้วเนี่ย
นี่พี่เพชร เอาน่ากินกินเข้าไปเถอะ คนเราเนี่ยมีน้ำใจต่อกันก็ดีแล้วไม่ใช่หรอ ไม่ต้องมานั่งคิดหรอกว่าใครจะได้มากกว่าหรือน้อยกว่า แค่มีน้ำใจต่อกันเนี่ยมันก็ดีแล้ว ส่วนฉันเนี่ยพี่ก็ไม่ต้องห่วงนะ ลูกเนี่ยกินผักออกมาก็จะได้แข็งแรงไง กินเข้าไป
ฟ้า ป้าเขามีน้ำใจหรือว่าเขาหวังสิ่งตอบแทนกันแน่
กินเข้าไปเถอะนาพรุ่งเนี้ยต้องไปตลาดแต่เช้านะ
หนูน้ำฟ้า สวัสดีจ้า วันนี้ป้าขออนุญาตเข้ามาถึงในบ้านเลยนะจ๊ะ เอาผักมาให้หนูเหมือนเดิมจ้ะ
ขอบคุณนะคะ
วันนี้ป้าว่าจะขอกับข้าวสัก4 อย่างได้ไหมจ๊ะ
ได้สิคะ วันนี้ป้าจะเอาอะไรบ้างคะ
ป้าอยากกินกะเพราเนื้อ ไข่เจียวกุ้ง แล้วก็แกงจืด แล้วอีกอย่างหนึ่งป้าอยากกินหมูแดดเดียวได้ไหมจ๊ะ นี่ถุงกับข้าวป้าจ้ะ
ได้ค่ะงั้นป้านั่งรอแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวไปทำให้ รอในนี้ก็ได้นะคะข้างนอกจะได้ไม่ต้องร้อน
ขอบใจมากจ้ะ
ฟ้า ทำไมให้ป้าเขาเยอะขนาดนั้นน่ะ นี่ เดี๋ยวป้าเขามาบ่อยหรอก เราจะขาดทุนนะ
เอาหนาพี่เพชรไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวฉันไปทำให้ป้าก่อนนะ พี่ก็นั่ง list รายการไปก่อน นี่ค่ะ กับข้าวสี่อย่างที่ป้าสั่งได้แล้วนะคะ
ขอบใจนะลูก
เดี๋ยวก่อนค่ะ อืมอ๋อแล้วนี้นะคะ เงิน40 บาท ค่าผักของป้าค่ะ
น้ำฟ้า ป้าก็บอกแล้วไงลูกว่าป้าไม่เอาเงินป้าให้ผักฟรี
ไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็กับข้าวสี่อย่างเนี้ย240 บาทนะคะคุณป้า
เออ เก็บตังค์ด้วยเหรอ น้ำฟ้าไม่ได้ทำแลกผักป้าเหรอ
จะแลกได้ไงล่ะคะคุณป้า กับข้าวตั้งสี่อย่างเนี่ยตั้งหลายร้อยนะคะแต่ผักป้าเนี่ยราคาแค่ไม่กี่บาทเอง มันจะไม่มากเกินไปหน่อยเหรอ
ถ้างั้นป้าเอาแค่สองอย่างก็พอ
ได้ค่ะแล้วสองอย่างที่คุณป้าจะเอาเนี่ยคุณป้าจะเอาอะไรบ้างคะหนูจะได้คิดเงินให้ถูก
เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำฟ้า น้ำฟ้าจะคิดเงินจริงๆเหรอ แล้วทีผักของป้าน่ะป้าไม่เห็นจะคิดเงินเลย
คุณป้าคะ ตอนแรกเนี่ยหนูก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะ จนหนูไปเห็นว่าคุณป้าเนี่ยว่าหนูกับพี่เพชรลับหลัง
อ้าวป้า นี่ป้าเก็บผักไปให้ร้านน้ำฟ้าเขาทุกวันเลยเหรอจ๊ะ
ก็ใช่นะสิ เก็บมาเพื่อแลกกับข้าวของน้ำฟ้าไง
ดีจังเลยเนาะพึ่งพาอาศัยกัน
ดีเดืออะไรกันล่ะ ป้าอุตส่าห์เก็บผักมาตั้ง2 กำแต่ดูสิ ดูไอ้เพชรสินะมันผัดกับข้าวให้ป้านิดเดียวเองเฮ้ยคนอะไรก็ไม่รู้ ใจแคบทั้งผัวทั้งเมีย ขี้งกไม่เข้าท่า ไอ้เราก็อุตส่าห์ไปเก็บผักตากแดดตากลมใช่ไหม เพื่อมาให้มันอ่ะ มันอ่ะได้ทั้งผักฟรีๆแล้วก็ผัดขายตั้งหลายบาท แต่ดูมันให้สิโคตรใจแคบแย่ทั้งผัวทั้งเมียเลยเนี่ย
พี่เพชรเขาก็คงเห็นว่าป้ากินคนเดียวแหละจ้ะ ก็เลยผัดมาให้พอดี
ไม่ใช่หรอกป้ามันใจแคบมากกว่า ทั้งผัวทั้งเมียเลย แย่พอกัน
เขาให้กินฟรีก็ดีแค่ไหนแล้วป้า ป้าก็พูดไปเรื่อยนะ
ป้าว่าป้าจะไปเก็บผักมาเพิ่มนะ แล้วก็จะเอามาให้ตอนที่หนูน้ำฟ้าเขาอยู่ร้านอ่ะ เพราะว่าตอนที่ป้ามาเจอน้ำฟ้านะเขาให้ป้าน่ะเยอะกว่านี้ตั้งหลายเท่า
จ้า สบายใจเลยเนาะ เก็บผักไปแลกข้าวฟรีทุกวัน
มันแน่นอนอยู่แล้วจ้ะมือชั้นนี้ละ แล้วป้านะรับประกันเลยนะ ว่าผักของป้าเนี่ยปลูกเองกับมือปลอดสารพิษแน่นอนจ้ะไม่มีผักที่ไหนจะดีเท่าผักป้าแล้ว
หนูไม่คิดเลยนะคะว่าการที่หนูใจดีแล้วก็มีน้ำใจกับคุณป้าเนี่ย จะโดนคุณป้าเอาไปพูดลับหลัง ว่าหนูเนี่ยไม่เต็มที่กับคุณป้า คุณป้าคะแล้วสิ่งที่คุณป้าทำเนี่ยเขาเรียกว่ามีน้ำใจไหมคะ เขาเรียกว่าเอาเปรียบมากกว่านะคะ หนูให้คุณป้า20คุณป้าก็จะเอา40พอหนูให้คุณป้า100ป้าก็จะเอา200ต่อไปนี้จะไม่มีคำว่าสงสัยต่อไปแล้วค่ะ
เนี่ย ทำไมพวกแกสองคนแรงน้ำใจขนาดนี้ฮะ เอาเปรียบคนแก่งั้นเหรอ
นี่ป้า สรุปจะเอาหรือเปล่า ถ้าเอาก็จ่ายตังค์สั่งแล้วก็ต้องจ่ายด้วย
ไม่เอาเว้ย ถ้าเอาอะจะเอาเงินที่ไหนจ่ายล่ะ
ป้าคะ ถ้าป้าไม่มีตังค์ตั้งแต่แรกเนี่ย ป้าบอกตรงๆยังจะดีสักกว่านะคะทำแบบเนี้ยคนที่เขาช่วยเนี่ยเขาเสียความรู้สึก
ทำไมพวกแกสองคนแรงน้ำใจขนาดนี้วะจำไว้เลยนะว่าฉันจะไม่มาเหยียบร้านพวกแกอีก
โอ้โห ป้า ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ถือว่าเป็นความกรุณาอย่างสูงที่จะไม่มาเหยียบที่นี่
คุณป้าคะ จะเอาหรือไม่เอาคะ ถ้าคุณป้าไม่เอาเนี่ย ก็เอาผักคืนไปแล้วก็เอาเงิน40 บาทของหนูคืนมาค่ะ แล้วก็ทำให้ได้อย่างที่พูดด้วยนะคะว่าจะไม่กลับมาเหยียบที่นี่อีก
เออ ถ้างั้นฉันก็ภาวนาให้พวกแกสองคนเนี่ยเจริญขึ้นเจริญขึ้นละกันส่วนผักนี่ไม่ต้องเอาแล้ว
แล้วตังค์หนูล่ะคะคุณป้า ฉันไม่คิดเลยอะพี่ ว่าจริงๆแล้วป้าจะเป็นคนแบบนั้น ฉันขอโทษนะที่ก่อนหน้าเนี้ยฉันเอาแต่เข้าข้างป้าไม่ฟังพี่เลย
ฟ้าไม่เป็นไรหรอกใครจะไปคิดอ่ะ ว่าป้าเขาจะเป็นคนแบบนั้นอ่ะทำตัวน่าสงสารให้ชาวบ้านเขาเห็นใจอ่ะ
นั่นน่ะสิ งั้น ที่ผ่านมาก็ถือว่าเราทำบุญไปเนาะแต่ต่อไปเนี้ยฉันจะเชื่อใจใครเนี่ยฉันจะดูให้มันดีๆแล้วขอโทษนะ
ฟ้าถือว่าเป็นบทเรียนนะและต่อไปเนี้ย ฟ้าจะเชื่อใจใครอ่ะฟ้าดูดีๆอย่ามองแค่ภายนอกคนเราอ่ะรู้หน้าไม่รู้ใจ ดูอย่างพี่สิ ถึงแม้ว่าภายนอกจะดูไม่ดีแต่จิตใจพี่ ไม่ดียิ่งกว่า หยอกเล่นนะ